Reuters บททดสอบที่แท้จริงของบิทคอยน์กำลังจะมาในเร็วๆนี้ ราคาของบิทคอยน์ไม่สามารถผ่านการทดสอบแนวต้านที่ระดับ 48,000 ดอลลาร์ และขณะที่เขียนข่าวอยู่นี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ 47,139 ดอลลาร์ ตามข้อมูลจาก CoinGecko ซึ่งแสดงให้เห็นว่าในตลาดยังคงมีแรงกดดันในการขาย Benjamin Cowen นักวิเคราะห์ทางการเงินและผู้สร้าง Into the Cryptoverse เชื่อว่าบททดสอบที่แท้จริงของบิทคอยน์กำลังจะมาถึง โดยเขาได้เน้นว่าเดือนกันยายนจะเป็นบททดสอบครั้งสำคัญของบิทคอยน์สิ่งที่ผมสนใจคือเดือนกันยายน ทำไมน่ะหรอ เพราะในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาบิตคอยน์ทดสอบแนวรับที่เส้น 20 WSMA ทุกเดือนกันยายนตั้งแต่ปี 2017 ราคาของบิตคอยน์ได้ทดสอบแนวรับที่เส้น 20 W Simple Moving Average ทุกปียกเว้นปี 2019 โดยราคาบิตคอยน์สามารถรักษาการสนับสนุนที่แนวรับนั้นได้ 3 จาก 4 ครั้ง โดยข้อมูลของโคเว่นพบว่าเส้น 20 WSMA จะอยู่ต่ำกว่าระดับราคาของบิตคอยน์ในปัจจุบันประมาณ 89% นอกจากนี้การวิเคราะห์ของโคเว่นยังใกล้เคียงกับการคาดการณ์ของ PlanB นักวิเคราะห์ชื่อดังอีกคนที่เคยทำนายเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาว่าราคาของบิตคอยน์จะร่วงลงมาที่ 47,000 ดอลลาร์ในเดือนสิงหาคมอย่างแม่นยำ ราคาของบิตคอยน์กำลังอยู่ในช่วงขาลงอีกครั้ง จะเป็นไปได้หรือไม่ที่ราคาจะไปทดสอบที่แนวรับ 20 WSMA และมันจะผ่านบททดสอบนี้ได้หรือไม่ ตามการคาดการณ์ของ PlanB ราคาของบิตคอยน์จะไม่ใช่แค่ผ่านการทดสอบ แต่จะฟื้นตัวขึ้นอย่างรุนแรง กดอ่านข่าวบททดสอบที่แท้จริงของบิตคอยน์กำลังจะมาในเร็วๆนี้ต่อที่ Siamblockchain